เีเราเข้าป่ากันนะครับตรงต่อไปเลยระวังด้วยนะ กันหลังเห็นกันหลังไปเรื่อยหัวหน้าถ่ายคลิปไป ลงไปเลยเดี๋ยวเราเห้ค้าไปโรงเรียนแล้วเราให้บนอ่าใหม่เดี๋ยวไปดูไปก่อน เดีถ่ายูปเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยม่เดี๋ยว้ายมาแล้ววิง่งปกติเราวิ่งมาเพิ่งในเนี้ยวิง่งว่าวิ่งแนละ้วก็ lot is the swallow like, the whole thing?